เมื่อได้ยินชื่อของ Hermès แน่นอนว่าเราต้องนึกถึงสินค้าเครื่องประดับ กระเป๋าที่หรูหราระดับ high-end ที่ราคาต่อตัวนั้นไม่ธรรมดา และ Hermès เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นแบรนด์ดังที่มีอายุเก่าแก่กว่า100 ปี ยืนหนึ่งทั้งในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคา ที่บางอย่างเนี่ยราคาสูงถึงขั้นต้องยกธงขาวกันเลยทีเดียวครับ แต่นอกจากกระเป๋าเครื่องประดับ หรือว่าอ c เซสซอรีแล้วเนี่ยแบรนด์ Hermès ก็ยังมีการผลิตสินค้าประเภทของแต่งบ้านอีกด้วยแหละครับ และล่าสุดที่กำลังเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมาก ก็คือโต๊ะไม้สำหรับเล่นเกมสุดหรูที่ต้องบอกเลยนะครับว่า เมื่อเห็นราคาแล้วไม่กล้าที่จะเอามาใช้งานกันเลยทีเดียวล่ะครับ เพราะมันมีราคาสูงถึง 85,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 3 ล้านบาท แล้วทำไมถึงแพงขนาดนี้ วันนี้เพลินดีมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับโต๊ะสุดหรู เรามารู้จักกับแบรนด์ Hermès กันสักนิดหนึ่งนะครับ โดย Hermès นั้นเป็นแบรนด์ที่สืบต่อกันในครอบครัว โดยเริ่มจากทีรี่ Hermès เป็นผู้เริ่มก่อตั้งเวิร์กช็อปในปี 1837 ก่อนที่จะส่งต่อให้ลูกชาย ชาลเอมิลแอร์เมส และรับช่วงต่อโดยหลานชายอีก2คน อดอฟกับเอมิลมอริส และหลังจากนั้นลูกเขยอย่างโรเบิร์ตดูมาสก็ได้เข้ามารับช่วงต่อหลังจากที่เอมิลมอริสเนี่ยเสียชีวิตลง ซึ่งตัวเขาเองนั้นเนี่ยก็เป็นผู้สืบทอดคนแรกที่ไม่ได้ใช้สายเลือดโดยตรงจากแอร์เมสแต่เมื่อได้เข้ามาดูแลแบรนด์อย่างเต็มตัวแล้วเนี่ยเขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นดูมาสแอร์เมสนั่นเองครับ และก่อนที่ Hermès จะโด่งดังในเรื่องของกระเป๋า เข็มขัด ก่อนหน้านั้น Hermès เริ่มจากการก่อตั้งเวิร์กช็อปเครื่องเทียมม้าหรือบังเหียนที่กรุงปารีสเมื่อปลายยุค 1800 ซึ่งทำขึ้นเพื่อจำหน่ายให้ลูกค้าเชื้อสายยุโรปชั้นสูงเท่านั้นครับ และด้วยเอกลักษณ์งานฝีมือที่สุดปราณีตของพวกเขาเนี่ยก็เลยทำให้แบรนด์นั้นได้รับรางวัลมากมาย และเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น จากนั้น 40 ปีให้หลัง Hermès เนี่ยก็ได้สร้างสรรค์อานม้าเพิ่มขึ้นมาจำหน่ายแหละครับ และมันก็กลายเป็นที่นิยมในหมู่จักรวรรดิรัสเซีย ซึ่งนี่เองก็เป็นที่มาของโลโก้รูปม้า และรถม้าที่ทางแบรนด์นั้นยังใช้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองแหละครับ ทีนี้เรามาดูเจ้าโต๊ะไม้สุดหรูจาก Hermès ที่มีราคาสูงถึง 3 ล้านบาทกันนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าแบรนด์ Hermès นั้นมีการทำเฟอร์นิเจอร์จำหน่ายอยู่แล้วเป็นปกติ โดยราคาเนี่ยก็มีตั้งแต่ 1,500 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 50,000 บาท ไปจนถึง 80,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ2,700,000 บาทเลยทีเดียว แต่สำหรับโต๊ะไม้สำหรับเล่นเกมที่ใช้ชื่อว่า Arthur de Hermès Game Table ก็ได้สร้างสถิติใหม่เป็นสินค้าประเภทเฟอร์นิเจอร์ที่มีราคาแพงมากที่สุดของ Hermès โดยมีราคาอยู่ที่ 85,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3 ล้านบาท โดยเจ้าโต๊ะตัวนี้เนี่ยเป็นโต๊ะไม้โอ๊กธรรมชาติ มาพร้อมกับขนาดความกว้าง 36.7 นิ้ว ยาวอีก 36.7 นิ้ว และสูง 29.1 นิ้ว เป็นงานไม้ที่ตกแต่งร่วมกับงานหนังได้อย่างละเอียด และปราณีตเป็นอย่างมากแหละครับ อีกทั้งยังมีอุปกรณ์การเล่นเกมไพ่ เกมหมากรุก แบบสามารถเก็บซ่อนในโต๊ะได้อีกด้วย เหมาะสุดๆกับการเอาไปตั้งในห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกเป็นอย่างมากแหละครับ และด้วยดีไซน์กับความประณีตของงาน บวกกับชื่อชั้นของแบรนด์นี้เองแหละครับ ที่ทำให้เจ้าโต๊ะตัวนี้เนี่ยมีราคาที่สูงเป็นอย่างมาก แต่จะว่าไปก็แอบคุ้นๆกับโต๊ะหินอ่อนในบ้านเราอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ซึ่งถ้าใครอยากได้มาตกแต่งที่บ้านแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ Hermès เลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาหน้าเว็บนั้นเนี่ยยังไม่รวมภาษีนำเข้าในไทยนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสั่งมาตกแต่งบ้านแล้ว ต้องการหาเพื่อนเล่นหมากรุก ก็สามารถเรียกผมได้เลยนะครับ ผมจะรีบไปทันที แล้วจะมารีวิวให้ทุกท่านได้เห็นเจ้าโต๊ะตัวนี้เนี่ยกันอย่างชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ รวมถึงเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปแนวนี้กันบ้างหรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เช่นเดียวกันนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ